สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวิชา Refrigeration and Air Conditioning Equipment นะครับ ในหัวข้อ Compressor นะครับ เครื่องอัด Evaporator นะครับ เครื่องระเหย หรือเรียกกันว่าคอยเย็นนะครับ แล้วก็ Condenser นะครับ ก็หรือว่าเรียกว่า เครื่องควบแน่นนะครับ หรือคอยร้อน นะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของอุปกรณ์หลักในระบบ Refrigeration นะครับที่ได้พูดกันไปแล้วในคราวที่แล้วซึ่งมี 4 อุปกรณ์หลักด้วยกันนะครับ ซึ่งในที่นี้นี่ก็จะพูดถึงตัว compressor นะครับ เครื่องอัดกับตัว evaporator เป็นหลักนะครับ สำหรับอุปกรณ์หลักในระบบ ทำความเย็นนะครับ ก็มีด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ก็คือตัว compressor ก็ตัวเครื่องอัด นะครับ evaporator นะครับ ก็เรียกทับศัพท์เลยนะครับ evaporator condenser นะครับ ก็เรียกว่าเครื่อง condenser ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าในศัพท์ทางเทคนิคเนี่ยในบางครั้งเนี่ยถ้าอยู่ในระบบปรับอากาศหรือระบบทำความเย็นเนี่ย evaporator เนี่ยเขาอาจจะเรียกมันว่าตัว คอยเย็นนะครับ ไอ้คำว่าคอยก็มาจาก COIL คอยนะครับ ส่วนตัว condenser ก็จะเป็นคอยร้อน นะครับ ที่เรียกคอยร้อนคอยเย็นเนี่ยก็เพราะว่าเรียกตามลักษณะของมันนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนถ้าเรานั่งอยู่ในห้องปรับอากาศเนี่ยตัวคอยเย็นหรือ evaporator ก็คือตัวที่ส่งลมเย็นให้เรานะครับ ส่วนตัว condenser หรือคอยร้อนก็คือตัวที่อยู่ด้านนอกห้องที่ใช้ระบายความร้อนออกนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวที่ 4 ก็จะเป็น refrigerant metering device นะครับ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ควบคุมอัตราการไหล อุปกรณ์ควบคุมการไหลต่างๆนะครับ มาเริ่มกันเลยที่อุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ก็คือ evaporator นะครับ evaporator เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือทำอะไร หน้าที่ของมันคือการ ดูดซับความร้อนนะครับ ออกจากระบบ ก็เปรียบเสมือนว่าถ้าห้องนี้เป็นห้องเรียนเป็นห้องที่เหมือนเปรียบเสมือนพวกเราเป็นสินค้าที่เก็บไว้ในห้องเย็นนะครับ ความร้อนที่ตัวเราผลิตแล้วก็ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนความร้อน ที่จะต้อง ทำให้ตัว evaporator เนี่ยดูดซับแล้วก็ดูดมันออกไปนะครับ ซึ่งตัว สารทำความเย็นเนี่ยที่เข้ามาก็จะเข้ามาเป็น liquid นะครับ แล้วก็จะได้รับความร้อนแล้วมันก็จะระเหยออกไปดูอย่างเช่นรูปนี้นะครับ ในส่วนแรกเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น liquid นะครับ หลังจากนั้นได้รับความร้อนเนี่ย ตัวมันเองก็จะค่อยๆระเหย นะครับ ระเหยไปนะครับ แล้วก็ผ่านออกไป ที่อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ มาดูที่รูปด้านล่างก็คือจาก evaporator นะครับ มันก็จะออกจาก evaporator ก็จะไปเข้าตัว compressor นะครับทำการอัดไอ ให้มีความดันสูงแล้วก็ส่งออกไปต่อไปนะครับ รูปตรงกลางนะครับ เป็นรูปตัวอย่างของ evaporator ในห้องเย็นนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะไม่เหมือนกับ evaporator ที่เราเห็นในห้องเรียนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยด้านหลังชุดนี้นะครับ ด้านหลังชุดนี้ก็คือเป็น ตัว evaporator หรือตัว coil heat exchanger นะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับ ซึ่งใช้เป่าตัวท่อลมตัวคอยที่หรือ heat exchanger ที่มันเย็น นะครับ ตัวต่อมารูปด้านข้างรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นท่อทองแดงนะครับ เป็นท่อน้ำยาภายในระบบทำความเย็นนะครับ ส่วนไอ้ท่อสีดำๆนี่คือฉนวน นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันท่อแอร์ครับที่ เราเห็น ใช้เอามาเล่นตลกหรือว่ามาตีกันนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละครับสีดำๆนะครับ ตีแล้วดังๆนะครับ ต่อมาเป็นตัวอย่าง evaporator ตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็น ตัวแรกนะครับเป็น copper aluminum coil นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวท่อหรือตัว tube เองเนี่ยก็จะเป็นทองแดงนะครับ ส่วน ตัวนี้ตัวฟินจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วน ตัวที่เห็นตรงนี้นะครับ ตัวที่เห็นตรงนี้ นะครับ ไอตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันจะเป็นพวกโครงสร้างของมันนะครับ เป็นแผ่นเพจที่เป็นอลูมิเนียมชุบนะครับ ที่เป็นโครงสร้าง ส่วนตัวนี้เป็น copper tube นะครับ ตัวนี้เวลาใช้งานนะครับ มันก็จะ แช่หรือว่าจมอยู่ในอ่างนะครับ เราก็เติมสารหรือเติมน้ำยาลงไปนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นตัวที่ทำความเย็นให้กับตัวน้ำยาตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวต่อมาตัวที่ 3 จะเป็นตัว เขาเรียกเป็น waste water treatment นะครับ เป็นตัวปรับปรุงคุณภาพน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งตัว evaporator ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว condenser ให้ดูนะครับ ในลักษณะการนำไปใช้งานก็คือตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของระบบในห้องเย็น อันนี้เป็น condenser ในห้องเย็นนะครับ ส่วนอันนี้เป็น condenser ในระบบ ทำความเย็นในตู้เย็นโดยทั่วไปที่เราเคยเห็น นะครับ แต่ว่าตู้เย็นเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็นตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ในตู้เย็นที่เป็นกระจกนะครับ แล้วก็มีพื้นเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตามร้าน แช่ต่างๆ เวลาเราเห็นปุ๊บนะครับ เราดูไปที่พื้นของตัวเนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้ตัววงๆตัวนี้นะครับ มันก็จะมี ถ้าสังเกตกันก็คือจะมีน้ำแข็งขึ้นเป็นวงๆนะครับ รอบๆไอ้ตัวชุดท่อที่มันวิ่งอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เขาจะเรียกเป็น tube plate นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาอุปกรณ์ตัวที่2นะครับเขาเรียกว่าคอมเพรสเซอร์หรือว่าเรียกว่าเครื่องอัด นะครับเครื่องอัดมีหน้าที่ทำอะไรก็คือมีหน้าที่หลังจากที่สารทำความเย็นเนี่ยหรือ refrigerant เนี่ยได้รับ ความร้อนจากตัว evaporator แล้วมันก็จะถูกระเหยเป็นไอออกมานะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะทำหน้าที่อัดไอ ให้กลายเป็น ไอที่มีความดันสูงนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็มีลักษณะการทำงานอยู่หลากหลายชนิดนะครับ ตัวอย่างเช่นอันแรกเนี่ยก็จะเป็น คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ นะครับ ลักษณะการทำงานจะเหมือนเครื่องยนต์แบบลูกสูบเลยนะครับ ก็คือว่า ตัวสารทำความเย็นนะครับ ที่เป็นไอก็จะถูกดูดเข้ามาผ่านลิ้นตรงนี้นะครับ ผ่านลิ้นตรงนี้นะครับ ผ่านลิ้นตรงนี้ แล้วก็เข้ามาในระบบ ก็จะถูกตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยอัดจนมีความดันสูงก็จะปล่อยออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปยังตัวคอนเดนเซอร์ต่อไป คอนเดนเซอร์แบบที่คอมเพรสเซอร์แบบที่2นั้นค่อยๆเป็นโรตารี่นะครับ ตัวโรตารี่เองเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เปรียบเสมือนเหมือนวงกลม 2 วงเยื้องศูนย์กันนะครับ อ่ะตัวเวลาตัวมันหมุนเองมันก็ตัวนี้มันก็จะเหมือนตัวสีเหลืองๆตัวนี้ครับ มันก็จะเหมือนลูกเบี้ยวที่มันหมุนไป แล้วมันก็จะเกิดช่องว่างตรงนี้นะครับ ที่มันต่างไปเวลามันหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเกิดการบีบอัดของตัวปริมาตรไปนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของคอมเพรสเซอร์แบบ scroll นะครับ อาจจะตัวเล็กอาจจะมองไม่เห็น SCROLL นะครับ scroll เป็นคอมเพรสเซอร์แบบใหม่นะครับ ที่มีลักษณะการทำงานโดยการดูด สารทำความเย็นเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีระบบสปริงข้างในอยู่ 2 ขดนะครับ ก็จะทำการหมุนขดไปขดมาเพื่อเพิ่ม แรงดันแล้วก็ส่งออกตรงกลางนะครับ ซึ่ง คอมเพรสเซอร์แบบนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แบบชนิดที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ นะครับ ที่สุดเท่าที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์แบบต่อไปนะครับ อันนี้เป็น centrifugal นะครับ เป็นคอมเพรสเซอร์แรงเหวี่ยง หน้าตาก็จะเหมือนกับปั๊มของ ปั๊มน้ำนะครับ ตามบ้านเลยนะครับ หลักการทำงานคือดูดสารทำความเย็นเข้ามาตรงกลางนะครับทำการเหวี่ยงนะครับ ออกไปตามใบพัด นะครับ แนวรัศมีเหวี่ยงเสร็จแล้วก็ ออกไปนะครับ ตามแนวรัศมีเข้าออกไปอย่างนี้นะครับ ตัวต่อมาเป็น screw นะครับ screw compressor นะครับ SCREW นะครับ screw compressor ลักษณะการทำงานคือ inlet ก็จะเข้ามาบริเวณเกลียว นะครับ เกลียวก็จะมีเกลียวขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ เกลียวชุดต่อไปก็จะเป็นเกลียวขนาดเล็กนะครับ ก็ลดปริมาตรไป เกลียวชุดสุดท้ายก่อนที่ออกไปก็จะเป็นเกลียวขนาดเล็กมากทำให้เพิ่มแรงดันแล้วก็ส่งถ่ายให้มันออกไปนะครับ โอเคนะครับ ส่วนรูปด้านล่างรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดคอมเพรสเซอร์ แบบลูกสูบนะครับ เป็นขนาดเล็ก ที่มีใช้งานกันโดยทั่วไป ถ้าเอามาประกอบร่างรวมกันเป็นเครื่องทำความเย็นเนี่ย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือชุดของคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น คอนเดนเซอร์นะครับ ส่วน evaporator จะมองไม่เห็นเพราะ evaporator มันก็จะอยู่ข้างในนะครับ ตัวสารตัวเครื่องทำความเย็นนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนต่อมา ก็จะเป็น คอมเพรสเซอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ หน้าตาตรงนี้เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามองดูกันเนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆเหมือนเครื่องยนต์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือน ท่อดูดอากาศเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนเครื่องยนต์ ปั่นไฟฟ้าหรือว่าเครื่องยนต์ต่างๆที่เราเคยเห็นนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหน้าตาจริงๆของตัวคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนะครับ